สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะมื้อนี้ได้ตำป่านะคะเนาะตำป่าซื้อเพิ่นมามื้อนี้กินกับไข่ลูกเป็ด
สวัสดีครับ
ไข่ลูกเป็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็มีนี่
มาเลยครับ
ส้มผัก
ส้มผักเสียน ส้มผักกันนี่ส้มผักแป้นอ้อผิด
เอากินกิน
มาเลยครับ ใส่มือเด้อมือนี้ กันนะ
เจ้ามือได้สิบ่ใส่มือ หิวข้าว กินข้าวกับส้มผัก
อืม
คือบ่มอมเบิด
อืม
อืม
สำลักเลย
มันสิสะอึก กินเผ็ด เผ็ดมากเลยหน่วยใหญ่ใหญ่ว่าหั่น
อืม
ไข่
แซ่บอยู่ซื้อเขาเจ้ามาก็ได้ มันเริ่มสิเป็นโตแล้ว
แบบ กินข้าวห้องท้องกันค่ะ ซื้อมาระยะแรกแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 5-6 มื้อค่ะ มันสิเป็นโตประมาณนี้แหละค่ะ มันเป็นขน
ผู้ใดมักแบบเป็นโตหลายๆก็ เอาไว้โดนๆบ่
จนมันบอพุ่นบ่ กินบ่ส้มผัก
กินบ่เป็น กับบักพริกอยู่เฮ็ดบักพริก
เป็นหยัง
ของแท้ตัวนี้ เผ็ด สิบ่ฮู้ลูกไปบ่เนี่ย แต่ก็เผ็ดส่วนบักพริกอันนั้นบ่ได้
เป็นหยัง
มันคือขี้หนูที่มัน เม็ดน้อยๆอืม
น้อยๆ
นี่มันเผ็ดแบบ พอดีแล้วก็หอม
พริกบ้านเฮา
อืม อืมเนื้อบ่เผ็ดก็เหี่ยออกเด้อล่ะ เหี่ยซึมแล้ว
เผ็ดอยู่ เอาออก มันขวาง
อืมถั่วดินเราใส่ให้หลายป่ะ บ่
ก็ดินเจ้าของ
เอาเหรอ มันเพิ่มผลิตแล้วบ่
ขาดทุนตัวไม่ขาดใช่ปะเนี่ย กินข้าวก็ส่งผักกระแสบอยู่
แบ่งครึ่ง คำเดียวไว้ เต็มปากหน่วยใหญ่
ปากน้อยอะ
อืม
เป็นก็ยังสิแค้นเนาะกินไข่
ต้องมีน้ำซุป ลอง รสชาติใช้ได้เด้เนาะตำนี่เนาะตำป่าซื้อมาไหม
เปรี้ยวหวาน
แม่น แค่แต่ข้าวปุ้นแล้ว มัน นี่อะมันเละ
ข้าวปุ้นซื้อเป็นเข่งมันก็มูนเบิดนั่นล่ะเอามาตำนะ มันบ่แม่นข้าวปุ้นแห้ง
อืม เนี่ยออกแล้วบัดนี้
ยังบ่ทันเป็นก้อนอยู่ แต่บ่กิน <laughs> พอดีล่ะตอนแรกว่าสิซื้อมาสองครก สองครกก็บ่เบิด ถ้าเป็นเมนูตำป่าบ่อยากตำเองค่ะ เครื่องมันหลาย
อย่างละหน่อยเนาะ
ซื้อเพิ่นกิน คันตำป่า
นี่ลองคำใหญ่ก่อนนะ เดี๋ยว สดน้ำลอง มันสิแข็ง
แต่ว่าไข่สวยๆนะคะมื้อนี้ แพงละ เท่าไหร่ก็คือ เครื่องนึงเขาซื้อมา มัน100 270 บาท แพง
อืม
เป็นไง
เต็มคำเลย
เผ็ด
แล้วบักนาว แช่ใส่มันเลยแซ่บเนาะ มันเปรี้ยว
อยู่ใส่เขาใส่บักนาวปลอมอยู่ในตำบักหุ่ง
มันนี่แซ่บ บางเจ้าเขาเจ้า <coughs> จะผสมไง
บ่เขาเจ้าใส่แต่บักนาวแท้ล่ะตำบักหุ่งอ่ะ เป็นยำพุ่นน่ะเขาเจ้าจังสินิยมใส่
อืม เงี้ยอร่อยหมดเลย
เหี่ยหย่อยงอนเลยค้างมันน่ะเซ็ตออกแน่ ค้าง ค้าง
อืม ไม่เห็น
เฮ้ย
มันสดน้ำมันเผ็ด โอ้
เหนียว แล้วตำแซ่บ พอละค่ะ อิ่มแล้วอิ่มกินข้าวก็ส่งผัก หิวข้าว ไปหาเลาะหาซื้อตำปลาอยู่ร้านสิไปตั้งใจสิไปซื้อเพิ่นปิด ก็เลยได้ร้านนี้ เอาเด้อค่ะบัดนี้สิพากันไปละค่ะถ้าบ่ได้มาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ด้วยค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กันค่ะมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ